มื้อนี้มาบ้านพ่อใหญ่ไหวมื้อนี้ มาเยี่ยมแม่ป้า เหลือผู้เดียวนี่ล่ะพ่อตายแล้วพ่อใหญ่ไสวไว้มาด อยู่บอระบือบ้านฮ่องไผ่ เหมารถเพิ่นมา เหมารถตู้เพิ่นมามื้อนี้ นี่ยาย แม่ป้านี่แม่ป้านี่ยายเฒ่า พ่อใหญ่กบพ่อใหญ่กบก็มานำ อันนี้โซเฟอร์เพิ่นอันนี้โซเฟอร์เพิ่น โซเฟอร์ โซเฟอร์เพิ่น เอารถตู้เพิ่นมา ยายเฒ่าก็อยู่ นี่แม่ป้า อันนี้แม่ป้า พี่สาวตะไหว พี่สาวตะไหวเหลือผู้เดียวแม่นบ่แม่ป้าแม่ป้าเหลือผู้เดียวติ เหลือผู้เดียวติ
เหลือผู้เดียว
ติเหลือแม่ป้าผู้เดียว ตายหมดแล้วเหลือแม่ป้าผู้เดียว
เหลือผู้เดียว
พี่สาวตะไหว พ่อใหญ่ไสวไว้มาดจ้ะบ้านฮ่องไผ่บรบือพากัน มาเยี่ยมเพิ่นมาทุกปีละจ้ะมาทุกปีทุกปีอันนี้ก็แม่ครัว คุณไม้ คนสวยก็มา อาหม่อมนาอ้อยนาแอล มาหมดละยายสมนานุ่ง มาเมื่อทุกคนมากินข้าวปลาพอดี กินข้าวปลากำลังพากันเฮ็ดกับข้าวอยู่จ้ะ เฮ็ดกับข้าวอยู่ โอ้ยบ้านเขาเจ้าสว่างสว่าง แม่ป้าก็ยืนอยู่ตลอดเนาะ
บัก กิม